If you need my help, just say a word.
หากคุณต้องการความช่วยเหลือจากฉันก็เพียงแค่พูดคำเดียว
She's infected. We need to kill her immediately.
เออเธอติดเชื้อเราต้องการฆ่าเธอทันทีเธอจะสามารถเปลี่ยนใจได้ทุกเมื่อ
She can turn any time. I know, but we need to save the child.
เออฉันรู้แต่ต้องช่วยเด็กคนนี้ก่อนมันเป็นความปรารถนา
It's her last wish.
It's a boy.
สุดท้ายของเธอ
How should we name him?
เออเป็นเด็กผู้ชายค่ะฉันต้องตั้งชื่ออะไรดีคะ อันนี้ อันนี้คือตัวละครเราใช่ไหม โอเค สัตว์มาครับ โอ้โหเกิดออกมาก็มีผมมาเลย เว้ยตัวเรา
And how is his mother? She didn't look well.
เออแล้วแม่ของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างดูเหมือนไม่ค่อยสบายเลย
She disappeared. Watch out!
เออเธอหายไประวัง
Run!
ลันวิ่งดิวิ่ง เกิดมาพร้อมกับกางเกงแล้วก็ทรงผมนะฮะมีผมยาวแล้วอ่ะโคตรเฟี้ยว เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Walking Zombie สอง นะครับโอเคอันนี้ก็ R reload นะครับเอ่อ switch weapon กด Q ก็ E action โอเค กด E ใช่ไหมตัวนี้ยังไม่มี action โอเคเอาละตอนนี้เราต้องรอดออกจากที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเคลียร์ซอมบี้สิบสองตัวใช่ไหม ซอมบี้ขอให้ข้างหัวเฮ้ยเดี๋ยวมันมีถังถัง เอ้ย เอาอะ reload ก่อน reload ก่อนอุ้ยโอ้โหซอมบี้มาข้างหลังเกือบโดนเลยเมื่อกี้ เอาละครับเคลียร์เรียบร้อย Save the boy ไม่ใช่สิ <laughs> เอาเด็กครับเก็บเด็กทารกมา โอ้โหเก็บเหมือนเก็บของเลยครับ แล้วก็ไปใส่ในท้ายรถเหรอนี่รถตู้เหรอครับ อ่าวิ มีปืนเขาเรียกว่า minigun ด้วยครับ เอาว่าเอาว่า ได้ใช้ครับ ของ rare เคลียร์ซอมบี้สามสิบตัวใช่ไหม มา มีเด็กหัวแล้วครับมา ไอ้ข้างหลังมีหรือเปล่าเนี่ยลืมดู reload อุ้ยมัน reload ได้ด้วยวะ minigun โคตรแรงเว้ย เฮ้ยมึงไม่ยุ่งกับเด็กใช่ไหมเองอะ เฮ้ย เอาละเหลือตัวสุดท้าย อยู่ไหนวะเฮ้ยไม่ใช่มันไปแอบกินเด็กแล้วนะ โอเค ไม่ใช่ครับเอาอยู่นี่ เอาละ mission complete ยี่สิบปีต่อมา
The young hero grew with wanderers who found their refuge in the woods.
วินเดอร์แลนด์เหรอ เอ่อพระเอกหนุ่มเติบโตพร้อมกับนักเดินทางที่ค้นพบ
Frank.
กันในป่า
They search for equipment, food, and meds in the ruins of old cities.
อันนี้แฟรงค์นะครับ เอ่อพวกเขาหาอุปกรณ์อาหารและยารักษาโรคในซากปรักพังของเมืองเก่า
Lila.
เออไลร่านักรักษาผู้คนงานเอ้ยงานรักษาผู้คน
Members of the Woodlands avoided idle lifestyle.
สมาชิกเอ่อวูดแลนด์หลีกเลี่ยง
Elder.
วิถีชีวิตเฉยชา อันนี้พี่เหรอเออเอลเดนเหรอ
They knew very well that staying means dying,
เออพวกเขารู้ว่าการอยู่
or worse,
ต้องมีความหมาย
not dying.
หรือการตายดีกว่าแยกกว่าไปตาย
Rooster.
ไก่ตัวผู้เหรอเอออะไรวะโรสโรเตอร์โรสเตอร์
The Chosen One.
The Chosen One ผู้ถูกเลือกนะฮะงานกอบกู้โลกงานอดิเรกคือควบคุม ผู้เล่นพระเจ้า เอาเดี๋ยวนะ <laughs> อย่าบอกนะว่าตัวตรู โอ้โหถูกช่วยมาชีวิตอย่างนี้ก็คือแบบอยู่ในสภาพแบบนี้เลยเหรอ เมาหัวนะราน้ำเลยฮะ เอาละก็ยินดีต้อนรับสู่วูดแลนด์นะครับ เป็น safe zone แหล่งสุดท้ายหลังจากที่เราได้รอดชีวิตมาจาก ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เมื่อแม่ของเราคลอดเราออกมานะครับอันนี้เอลเดน น่าต้องมารับ quest กับเขานะครับ เอาทำไมเลือดเรามีห้าสิบเจ็ด หรือว่าเพิ่งเพิ่งยี่สิบก็เลยแบบอายุก็เลยแบบ ได้แค่นี้ ต้องคุยอะไรคุณหรือเปล่า เดี๋ยวเขาคุยเสร็จก่อนหรือไม่คุยแล้วกัน อ๋อ happy ยี่สิบปีนะครับ มาคุยไปธรรมดาแล้วกันนะครับ ไม่ตอบอะไรมากมายอันนี้แฟรงค์ เลือดเพิ่มขึ้นด้วยครับ ขอให้มีความสุขเอาปืนกระบอกหนึ่งและกระสุน อ๋อก็คืออันนี้น่าเป็น ยี่สิบปีของเราเขาเลยแบบเอ่อให้ของขวัญเราใช่ไหมผม อันนี้รู้สึกเป็น sniper หรือเปล่านะครับ เอ็ม จี Card อันนี้ เอส ที ซี ซี โอเคปืนนี้แล้วกันนะครับ ใช่แล้วขอบคุณมันคงมีประโยชน์นะฮะ การฝึกยิงปืนเนาะ กดแท็บ นี่ครับปืนเข้ามาแล้วแล้วก็กดแท็บ อ๋อนี่เปิดแมปใช่ไหมเนี่ยสนามยิงปืนเนาะ เจอ เอาว่ะตัวนี้อยู่ที่สนามยิงปืนนะครับน่าจะต้องมาฝึกซ้อมก่อน สวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่า อุ้ยมีของ เออเราเป็นไม้เบสบอลหรือเปล่าหรือกระทะดีกว่าครับ ไม่ ของแรกเราคือกระทะ อันนี้ backpack โอเค ติดตั้งปืนครับใช้แล้วก็อันนี้บวกกระทะ ใส่กระทะโอเคอาวุธ เขาเรียกว่าอาวุธประชิดฟาดไขว้ฟาดไขว้ฟาดเหมือนมันเบาอ่ะ อันนี้เราใช้อะไรใช้กระทะก่อนหรือเปล่า โอ้โห ฟาดแรงดีจัง <laughs> เอาอีกสองตัวโอเค นี่ นี่ ต้องฟาดหัวดิมถึงจะตายเร็วแล้วก็กด กด Q อ๋อนี่ไง Q สลับ อาวุธครับ switch mode โอ้ โอ้โอ้ ไม่ครับบอกแล้วเราเคยเป็นทหารเก่ามาก่อน เก่าซะฝุ่นเขื่อดิ แผนที่เอาแล้วก็กลับไปวูดแลนด์อีก มีการใช้น้ำมันเกิดขึ้นด้วยนะครับตอนนี้เรามีน้ำมันอยู่ที่เจ็ดสิบเราใช้ไปเยอะแล้ว เอาละให้กลับมาที่เดิมคุยกับแฟรงค์ ว่าไงแฟรงค์อ่านี่โอ้เป็นเคลียร์ quest ครับเป็นการซ้อม เฮ้ยมีการรับ quest อีกแล้ว กด Tab ไปที่แผนที่ ไม่ทำไมให้ผมมาเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยซอมบี้บุก สนามยิงปืนกระสุนมีเท่าไหร่วะเนี่ยห้าร้อยโอเคจัดมา เฮ้ยได้อะไรเมื่อกี้ อ๋อได้กระติกน้ำเหรอแล้วก็ได้ระเบิดด้วย ห้าร้อยจะอยู่ไหมเนี่ย โอเคเคลียร์ครับ อ๋อเราต้องมาซ่อมที่นี่เหรอ เอาละเรียบร้อยครับ quest อัปเดต นี่มีถังก็ใช้หน่อยครับ เหลือไว้ทำไมอะ เฮ้ยอ๋อวิ่งได้นี่หว่า <laughs> วิ่งได้แล้วก็ไม่บอกรีบซ่อมครับรีบซ่อม เฮ้ย มันลุกอะไรตอนนี้วะเนี่ยตกใจหมด ไอ้นี่ เฮ้ยได้อะไรวะเนี่ยกระสุนช็อตกันใช่ปะ ข้างหลังมีปะไม่มี โอเค mission complete เราปกป้องหน้าที่นี้เรียบร้อยครับ แล้วก็กลับเมือง เอาละฮะเรากลับมาที่นี่อีกครั้ง นี่แล้วก็มา รับ quest เคลียร์ quest เรียบร้อยครับ โอ้ได้ตังค์เยอะเลย แล้วก็มี quest กับเขาอีกนะครับ มันน่าจะมี quest กับทุกๆคนที่นี่หรือเปล่านะครับ อันนี้ new trader เดี๋ยวคุยกับเขาสักหน่อยครับ โอ้ มีขวานอาวุธประชิดแต่ผมไม่เอาแล้วกันนะครับ หรือว่าเอาไปใช้แบบนี่วะเฮ้ย shotgun นะฮะห้าพันเลยเหรอ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่สามพันนะฮะ ไอ้ที่เราเราพอหาได้ เดี๋ยวของพวกนี้ผมยังไม่เอาอันนี้ backpack เหรอ นี่อ๋อ ของใน backpack ก็คือ เอามาขายได้ใช่ไหม นี่ไงครับ ของขายอันนี้เป็น silver scrap เหรอ เราต้องขายใช่ไหม มันไม่ต้องเอาไปอัปเกรดอะไรใช่ปะ ขายก็ได้ครับ แล้วก็มันมีรองเท้ากับกางเกง เราใส่อยู่หรือเปล่าประเด็นแป๊บหนึ่งครับ อ่า backpack เฮ้ย ไม่ใช่ครับ เออเรายังไม่ได้ใส่ ใส่ไปเพิ่งขาย อันนี้กระติกน้ำเหรอ อ่า ตัวนี้ก็มี quest กับเขาเหมือนกันนะครับ อะไรวะเนี่ย อ่ะ อย่าบอกนะให้ซ่อมไว้ตรงนี้ คืออะไร เดี๋ยว ให้ทำอะไรดิ ไม่ไม่เฮ้ย อะไรอะไรเมื่อกี้แวบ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 เห็นนะ อ๋อ ให้มาคุยกับนาฬิกาเหรอ หมดแล้วใช่ปะ โอ้โหเล่น เก็บ เอ็กซ์ พี เฉยนะครับ โอ้ มันจะมี quest กับทุกๆคนนะครับ เมื่อกี้ก็เป็น quest แบบธรรมดา อันนี้ไรร่า อันนี้อแมนด้า ผมรับ quest จากใครดี อ๋อโอ้นี่ level up ก็คือเราได้น้ำมันด้วยครับสิบห้า ก็โอเค ได้อยู่ครับ งั้นผมขอรับ quest จาก แฟรงค์แล้วกันนะครับ มีเปล่า มี quest เพิ่มเติมไหม อันนี้ อ๋อ ต้องเป็น skill speed นี่ครับ เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ตังค์มาอีกหนึ่งร้อย โอเค จัดมาครับ เดี๋ยวขอไปลุยอีกครั้งหนึ่ง อันนี้อะไร อ๋อ นี่ skill ครับ skill point อยู่ห้า อันนี้อาวุธเหรอ คืออัพ อัพ อ๋อ บวก damage บวกอะไร แล้วก็มี อาวุธเลเซอร์ อาวุธระเบิด แล้วก็ critical เวลาโจมตีนะครับ อันนี้ เอ่อป้องกันกับ เอช พี แล้วก็มี lockpick lockpick เหรอ ก็คือสามารถใช้ lockpick แบบปลดล็อกอะไรได้ง่ายใช่ไหมก็มีการ trader ด้วยนะครับ แล้วก็ต้านกัมมันตรังสี เออแล้วไม่มีโชคให้ผมเลยเลย โชคอะผมต้องการโชคนะฮะ <laughs> เออต้องการโชคแบบด่วนๆเลย คือตอนนี้ผมอัพ critical ไปแล้วหนึ่งก็คือผมอยากอัพเกรด อาวุธอะก็คือมันจะมีอาวุธแบบอาวุธปืนธรรมดานะครับแล้วก็มีเลเซอร์แล้วก็มีอาวุธประชิด ครับผมตอนนี้เรามีอาวุธธรรมดาก็อัพเกรดไปแล้วก็ไอ้ speak นี่มันคืออะไรตอนแรกผมนึกว่า speed นะครับอันนี้ น่าจะพูดคุยแบบ เออเกลี้ยกล่อมหรือเปล่าช่วยให้คุณมีตัวเลือกในการจัดการสถานการณ์บางอย่างอ๋อบนบทสนทนานะครับ คือแบบมันจะมีเพิ่ม choice หรือเพิ่มอะไรให้เราดีขึ้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับเหมือนกับโชคในการพูดหรือเปล่านะครับ โชคของพูดเราโอเคอันเพิ่ม cri กับ damage แล้วก็เพิ่มเลือดนิดนึงครับโอเค เอาละหมดแล้ว checkpoint เราตอนนี้เราก็มี quest ไปใช่ไหมไปที่ไหน quest ของแฟรงค์นะครับ เอาละตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานที่ถูกทำลายนะครับ อ่าเคลียร์ซอมบี้ ไม่เดี๋ยวอะไรอะ เฮ้ยระเบิดนี่ว่า กด tab backpack แล้วก็ นี่ครับ ใส่ช่องอาวุธ เออแล้วก็เดี๋ยวนะแป๊บนึงกดอันไหนกด Q เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อกดเลขสาม เฮ้ยเฮ้ยมันปาเลยเหรอ โอ้โหแล้วแล้วปาไปถูกที่ด้วย <laughs> โอ้ได้กระสุนด้วยครับ shotgun เฮ้ยแล้วมันมีของ drop ด้วยเออดีดีจัดเลยครับ เอาดิพี่เออนั่นแหละกระจุย ของฟรีเราก็ต้องใช้หมดครับ ไม่ใช่แหละเปลืองกระสุน ใช้ยี่สิบตัว อันนี้มานี่ล่อล่อมาถังถังแก๊สดีกว่า ถังเชื้อเพลิงเดินมาอุ้ย ฝั่งนี้ก็มี ปัก นั่นไงอ่ะเรามีเท่าไหร่มีแปดใช่ไหม โยนไปครับ พัง เฮ้ยคนแรง โอเคขอบคุณครับ มีถังสารกัมมันตังเอ่อสารกัมมันตรังสีด้วย พูดสติดปากเลยครับ เฮ้ยขึ้นข้างบนเหรอ เฮ้ยอันนี้มันมีสารนะ อุ้ยเดี๋ยวนะ คือผมต้องระเบิดตรงนี้ไหมไม่รู้อะปาไปก่อนแล้วลบครับ ดึมโอเคถังไม่แตก ซอมบี้ตายไปหมดด้วย ลั่น headshot อย่างเดียวครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันจะมีข้างล่างอีกเหรอแต่มันมันไม่มีของไอ้ค้นนะครับแบบ เออเป็นที่อุ้ย โอ้โหกว่าจะดูของ สี่ร้อยนัด นะเอาละ mission complete นะครับ น่าจะกลับเมืองเอ่อได้โดยปริยาย แต่น่าจะไม่มีของให้ค้นนะครับ มีเต็นท์พยาบาลอยู่ โอเค งั้นเรา entertain กลับดีกว่า เดินกลับไปเรียบง่าย เอาละมารับของกันดีกว่าครับ ได้ตังค์ เดี๋ยวนี้ผมต้องเก็บตังค์ไปซะแล้วสิ เอ่อ ไอ้ quest ของแฟรงค์นี่เดี๋ยว มันรู้สึกว่ามันจะยาวยาว <laughs> หรือเราจะรับจากเขาไปตลอดเลยดิว แล้ว trader มันมีเครื่องหมายนี้ด้วย หรือว่ามีของขายอีก backpack เอ้ย มีครับ เศษผ้า ไม่ได้ไปใช้ทำอะไรนะ งั้นก็ขายขายไป เออเราไปรับ quest รับจากคนใหม่ดูแล้วกันนะครับ อแมนด้า โอเค คุยกับเขาแล้วเดี๋ยวรับ quest ครับ โอ้ เดี๋ยว เราไม่มี skill ไว้นี่ skill เอ่อคำพูดอะ speak นะฮะ โอเค speak เอ่อเอ่อเอ่อไม่มี <laughs> โอเค งั้นเราต้องรับจากแฟรงค์ไปก่อนแล้วกันนะครับ รับไปก่อน คุยคุยไปเดี๋ยวก็ได้ครับ เอาล่ะ ไปต่อครับ เดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้เขาเตือนบอกด้วยนะว่าเป็นโซนอันตรายก็คือทางเข้าศูนย์วิจัยนะ มันอาจจะมีไอ้พวกแพร่เชื้อโอ้โห สีรีเลยเหรอ น้ำมันเรา ไม่หวั่นครับ
There are a lot of zombies here.
เออ มีซอมบี้จำนวน มากที่นี่นี่
Don't even try to fire weapons or throw grenades.
เออ อย่าพยายามยิงอาวุธหรือขว้างระเบิดเพราะ
This requires a silent approach.
มันต้องใช้วิธีเงียบเท่านั้น
What's your plan?
อ่ะ คุณมีแผนอะไรอ่ะ
Take this bat.
อ่า เอาไม้ตีนี่
Go get those rockets and blow up the entrance to the mines.
เออ ไป ที่เอาจรวดพวกนั้น
It'll help the woodlands from the zombie attacks.
อ่าและระเบิดทางเข้าเหมืองซะ มันจะช่วย
Sounds good.
ป่าไม้จากการโจมตีของซอมบี้ได้
Will you cover me? Sure. I will cover you from the car.
อ่าแน่นอน ฉันจะคุ้มกันคุณจากในรถ โอ้โห เพื่อนกุมกำบัดไปให้ตูไปตายใช่ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ ก็คือมันนะให้เราไปตาย เออ <laughs> คือมันคุ้ม คือจะบอกว่าคุ้มกันในรถบ้าอะไรวะเนี่ย คือห้ามใช้เขาเรียกว่า ระเบิดหรืออะไรทั้งนั้นนะ ใช้ความเงียบอย่างเดียว อ่า เดี๋ยวนะ เราต้องไปเอาระเบิด แล้วก็ไประเบิดทางเข้าเมือง เออ เอาละภารกิจแรกเรา ไม่ไม่นั่งนั่งนั่งตัวไหนวะเนี่ย นั่งไม่ได้หรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย มันมีไอ้ป้อมปืนอยู่นี่ว่า ใช้ป้อมปืนไม่ได้หรอพี่ มีกระสุนหรือเปล่า ไม่ได้ <laughs> เออ เดี๋ยวนะ มึงจะไปทางไหนก่อน เงียบเงียบเงียบ ไปก่อนแล้วกัน มีตะเกียงเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ย ไม่นะ เดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อน นี่ยิงหัว headshot ครับปิดประตูไม่ได้แล้ววะ อุ้ยมันตบแรงอยู่นะตบเร็วนะครับ โอเคไม่ไม่มีใครเห็นครับ เคลียร์ ทุบไปนี่ก่อน มันติดฝาเออมันติดฝาก่อนผมคลิก ฮึบ โอ้ยโอเคเงียบไว้เงียบไว้ เงียบไว้ระเบิดอยู่ไหนเฮ้ย โอ้เอานี่มาถล่มเหรอ เป็นหัว อาร์ พี จี นะครับ ล็อกเก็ตเล็กหรือเปล่าดูของก่อน ใช่หรือไม่เอ้าไม่มีในนี้ดีกว่าน่าเป็น โอ้ใครมา อะไรไว้นี่วะเนี่ย <laughs> โอเคแล้วต้องกลับไปที่เดิม อุ้ยใครตบใครตบ อุ้ยเดี๋ยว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 ผมเคลียร์ไปก่อนดีกว่าว่ะ มันมันเห็นแล้วว่ะมันจะตาม โอ้เลือดเหลือหกสิบเลยเอาดิ แล้วไม่ได้อัพ skill อาวุธประชิดมาด้วยแล้วอัพ skill ปืนเฮ้ย โอเค อ่านี่ครับฐานป้อมปืน มาดิ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงออกยังไงออกยังไงเดี๋ยวนะผมออกจากไอ้นี่ไงกด enter โอเค อ๋อแล้วก็กลับเลยเหรอ ไม่นะคือผมอยาก เคลียร์ซอมบี้มานิดนึงอะ ไม่ไม่คือผมอยากรู้ว่าเราจะระเบิดทางเข้าเมืองเพื่อปิดไอ้นี่ใช่ปะ ปิดแบบไม่ให้ซอมบี้มันมา ซอมบี้ก็มีเลเวลเหมือนกันว่ะ อ่านี่ไงครับมีกระสุนด้วยอุ้ยไอ้นี่มันมีชุดเกราะว่ะ เผื่อได้ชุดเกราะ อุ้ย ใจเย็นเจอู้มีติดคีย์ครับ เฮ้ยอะไรจะไม้เบสบอลด้วยเอาว่ะ มันน่าจะ damage เท่าไหร่วะ อ่า damage หนึ่งบวกสามแล้วก็ไอ้ นี่เราล่ะกระทะเฮ้ยกระทะนี่แรงเลย <laughs> กระทะแรงเลยฮะกระทะแรงกว่าไม้เบสบอลอีก เดี๋ยวมันตรงนี้ก่อน โอ้โหกะว่าจะไปหาทองในเมืองอยู่ เรามาระเบิดสะบึ้มหมดเลย หมดกันเลยครับ แล้วก็ไปที่รถ โอ้นี่เหลือคุ้มกันของเองเนี่ย โอเค mission complete กลับบ้านได้ ว่าไงแฟงมี quest อีกหรือเปล่า เฮ้ยตัวนี้ตังค์เรามีสี่พันแล้วครับ มี quest อีกไหม อ๋อ quest หมดเลยเอามีครับมีอีก ไปครับลุยของแฟรงค์เหมือนเดิมยาวๆอันนี้ให้เราซื้อโอเคไม่เอา เฮ้ย level up level up เหรอก็โลโก้อัปเกรด skill ไปเลยแล้วกัน skill ไอ้ speak มาอัพมาแล้วก็ เหลือ ติดคีกับ ป้องกันนิดนึงแล้วกันนะครับ อัพเป็น damage แล้วก็เหลือไว้สักหนึ่ง point แล้วกันเพื่อแบบ เฮ้ยเดี๋ยวปรุงอาวุธประชิดด้วยเออโอเคเหลือไว้หนึ่ง point เผื่อเราได้อัพ skill speak <laughs> เหลือไว้ เฮ้ย มันมี perk ด้วยเหรออัพ perk มันมี skill พิเศษด้วยนะครับมีนักเรียนดีเด่นอันนี้การอ่าน ภาษาสัตว์แล้วก็อะไรวะคนเก็บคะแนน คนเก็บขยะ ทักษะสุ่มแล้วก็อ๋ออัพได้แค่เฉพาะพวกนี้เหรอเนี่ย <laughs> เออพวกนี้มันปลดล็อกมาแล้ว อันนี้หายเร็วขึ้นใช่ไหม fast การ regen นะโอเคปลดล็อกมา นี่เป็น skill พิเศษที่เราต้องอัพ อัพแล้วหนึ่งครับปลดล็อกไงแล้วก็ไปครับ แผนที่ รู้สึกว่าแผนที่เราจะมีแค่นี้หรือเปล่าเออ เนี่ยเรากลับมาที่ โรงฝึกอีกแล้วอ่ะ ไม่รู้กันว่าเขาจะให้เราเล่นวนๆอย่างนี้ไปหรือเปล่า ติดหัวไป ปืนดีกว่าปะ อืมโอเค ต้องกลับมาซ่อมไว้นี่ใช่ไหม อุ้ยได้อะไรอ่ะ เอาไปไหน โอ้ ไม่ใช่ครับมันเป็นทางลงเหรอเฮ้ย นึกว่าเราจะมาแบบสุ่มๆมั่วๆครับมันจะมีทางไปต่ออยู่ นี่ครับเราว้าว นี่มันชั้นใต้ดินเลยนี่หว่า เศษภาพ ได้เปล่าตรงนี้ ไม่ได้ด้วย ร็อกเกอร์ผ่านไม่ได้ เก็บกระสุนมายาวๆ เศษผ้า หุ้ย หรือว่านี่จะเป็นทางเข้าแบบ โรงงานวิจัยครับไม่ใช่ห้องแลบวิจัย หวัดดี อุ้ย ยัดชี้ข้างล่างโคตรโหดเลย อันนี้เขาบอกว่าการถ่ายเทกัมมันตรังสีเอ่อภาพอะไรเนี่ยไม่รู้นะครับแต่น่าจะเป็นที่ห้องแลบ เราต้องมาทำอะไรสักอย่างที่นี่ ก็คือ quest ผมไม่ได้คุยกับเขาด้วยคือผมรับๆไปงั้นแหละนะครับ แล้วเราค่อยมาเฉลยกันที่นี่ดีกว่าว่ามันคืออะไร เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีเกม มีมินิเกมไปเล่นด้วย เอ้ยอ้าวกดกดกดไหนอะกด space เหรอ โอ้นี่การแฮกระบบครับ นี่ เราเทพอยู่แล้ว แฮกได้ทุกอย่าง อุ้ย เอาละงั้น เอานี้ไปกิน <laughs> เราไม่อยากเปลืองกระสุนนะนะ อ๋อนี่น่าเป็นเครื่องจ่ายไฟหรือเปล่านะครับ switch on เราก็ต้องกลับไป โอ้ยเดี๋ยวนะ เอาไปกิน ของฟรีผมใช้แบบไม่เสียดายอยู่แล้วครับถ้าของไม่ฟรีนี่มันจะเสียดาย <laughs> โอเคจบครับ เอ้ายังไม่หมดอีก โอ้มาเดินเครื่องตรงนี้ เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือไอหมาซอมบี้โอ้โหมาอย่างแรง เขาไม่ได้บอกด้วยว่าตรงนี้มันมีอันนี้ทำไมน้ำมันเหรออ๋อเอาน้ำมันไปเปิดในเครื่องข้างล่าง มันไม่มีน้ำมัน โอ้โหแล้วมีหมาเฝ้าด้วย เฮ้ย quest รอบนี้ยาวแฮะเฮ้ย <laughs> โอ้ ไม่ชินเลยวะ มาดิ รู้สึกว่ากระสุนผมจะเริ่มร่อยหรอแล้วนะสามร้อยนัดแล้ว ที่เหลือตอนนี้ มีอะไรตกค้างอยู่นี้หรือเปล่า อ๋อนี่ครับเติมน้ำมันเติมน้ำมันเติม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 เร็ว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  เอาละเรียบร้อยเครื่องปั่นไฟ พร้อมจ่ายแล้วก็ switch on อ้าวเดี๋ยวนะ เอ้ย mission complete ครับกลับจากจากนี้ได้เลยหรือเปล่าโอเค กลับได้ครับ โอเคเสร็จภารกิจแล้วก็มารับตังค์จากแฟงครับ นี่สองร้อยห้าสิบแล้วก็ตอนนี้เรามีตังค์เท่าไหร่ สี่พันสามร้อยยังไม่พอซื้อ shotgun นะ เดี๋ยวมาคุยกับ trader ครับเอาของไปขายอีก เศษผ้า กระสุนขายไม่ได้หรออันนี้ก็อันนี้ก็ขายได้ โอ้ยนี่มันของกินนี่ว่า ไอ เอ็ม อี ครับอาหารนี่ระเบิดมือด้วย อันนี้ powder โอ้เพิ่ม damage ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาว่ะอย่างโหดมีของ rare ด้วยแล้วก็มี ผ้า bandage ครับ เราไม่ได้ใช้หรอกนะตรงนั้น ตอนนี้มีลมมีตังอยู่ สี่พันสี่ร้อย นะครับ การซื้อปืน คือตอนนี้คือผมอยากได้ shotgun อ่ะก็คือผมมีกระสุนอุ้ยมีเสื้อเกราะด้วย แล้วก็นี้เป็น base อ๋อ basic เอ่อ basic lockpick ฮะ เป็น lockpick แบบธรรมดาธรรมดา มีคาเก้าสิบแปด แล้วก็มีอันนี้หน้ากากกันแก๊สหรือเปล่าหรืออ๋อเป็นหน้ากากเฉยแต่เพิ่มโล่สี่ ชุดเกราะ ราคาเจ็ดร้อยเหรอ เราซื้อได้เลยนะ แต่ เอาเป็นว่าเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราเก็บตังค์ไว้เยอะก่อนครับชุดเกราะไว้ที่หลังเดี๋ยวคือผมอยากได้ปืนเพราะว่าตอนนี้ ผมมีกระสุน shotgun อยู่นี่ร้อยห้าสิบเลยครับไปลั่นหัวนี่แตกเลยนะฮะโอเคเอาละครับก็สำหรับเอ่อ The Walking Zombie สอง ใน part นี้เดี๋ยวผมขอลาเพียงนี้ก่อนเลยละกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมารับ quest กันต่อใน part หน้าก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงท้ายคลิปกันด้วยนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากและฝากติดตามด้วย อ่าแล้วก็ ไม่รู้ว่าเสียงไมค์ผมจะช็อตอีกหรือเปล่านะครับถ้า ช็อตก็ขออภัยด้วยกันนะครับก็คือตอนนี้ยังไม่ได้แก้อยู่นะโอเคก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ